ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนกลับไปสร้างเกาะหรรษาของเราที่ก่อนหน้านี้เราไปติดเกาะกับ camera man จำได้ไหมฮะวันนี้มันมีของใหม่อัปเดตมาเพียบเลย husky จะไปสร้างเกาะของเราให้แข็งแกร่งมันมีตัวลำโพงเฮลิคอปเตอร์เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะเฮ้ยหมาอยากได้หมาจะลองเอาไปเปิดเพลงหมอลำโจ๊กพึมพึมรับรองปีศาจเง้อปีศาจงงปีศาจลุกขึ้นมา dance แน่นอนไปดูกันดีกว่าฮะ Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยแฟรงค์ลูกกระจอก husky วันนี้เรากลับมาสร้างเกาะสวรรค์หรรษากันอีกแล้ว
ว่าแต่พี่ร็อคอยู่ไหนอะ
ว่าแต่แกนั่นแหละอ๋อ <coughs> ฉันเจอแล้ว <laughs>
ว้าวลูกพี่อยู่ไกลโพ้นเลยอะ
เราอยู่กันคนละฟากเลย husky
นี่เลยมาจะอวดคนดูว่าเกาะของ husky ตอนนี้แบบว่าเจริญยิ่งใหญ่ใหญ่โตมีจากุชี่ส่วนตัวด้วย
มีเมล็ดพันธุ์อะไรใหม่ๆบ้างไหม husky
หมาเอา potato ออกไปแล้วพี่ร็อคมันฝรั่งมันถูกเกินไป
และแกปลูกอะไรแทน
หมาปลูกแครอทกับข้าวพี่ร็อค
ใช่ข้าวบาลู่หรือเปล่า
บาตาเลอ่ะพี่ร็อคตอนนี้หมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวแล้วอ่ะพูดเลยว่าเกาะหมาเนี่ยอุดมไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย
husky ฉันก็มีของจะอวดแกเหมือนกันนี่ฉันได้ลูกกระจอกคนใหม่มาเขาเป็น speaker man ที่ถือทำเป็ดเอาไว้เป่าใส่หูศัตรูให้ชาไปเลย
สุดยอดไปเลยพี่ร็อคมีคนนั้นได้ไงหมาไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อันแน่นอนจะเป็นลูกพี่ฉันต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว
นี่เลยหมาจะมารีวิวเกาะให้ดูทุกคนเกาะของหมามองจากด้านบนจะเหมือนต้นไม้หมาโซนสีน้ำตาลจะเป็นโซนต่อสู้นี่เนี่ยมีแต่ป้อมปืนเต็มไปหมด
ฉันก็อยากไปดูแกรีวิวรีวิวรีวิว
รีวิวคืออะไร
รี รีวิวบ้านบ้างฉันกำลังจะเคลื่อนที่ไปหาแกรอแป๊บ
จากตรงนู่นน่ะเหรอ
น่าจะใช้เวลาอีกประมาณเอ่อสองชั่วโมงครึ่งน่าจะถึง
จะถึงแล้วพี่ร็อค
เฮ้ยถึงเด้
ตรงนี้จะเป็นใจกลางของเกาะ husky ที่มีคริสตัลสุดสำคัญแล้วก็บ้านของผึ้งน้อยลูกพี่เดี๋ยวหมาจะเคลื่อนที่ไปหาลูกพี่ด้วยแล้วกันจะได้มาเจอกันตรงกลาง
เออมันต้องคนละครึ่งทางตอนนี้ถ้าฉันอยู่กรุงเทพแกก็น่าจะอยู่ประมาณเอ่อญี่ปุ่นนะ
ไกลมากพี่ร็อค
ไกลไกล
และดูเราเคลื่อนที่ด้วย speed หอยทากมากเลยพี่ร็อค
เฮ้ย husky แต่ฉันมั่นใจว่าฐานเรานั้นมันสุดยอดแห่งความแข็งแกร่งหล่อเฟี้ยวเลี้ยวโค้งฉันอยากจะไฟกับโจรสลัดแล้วฉันได้ลูกกระจอกกับกับดักอันใหม่มา
โจรสลัดมายังอ่ะ
เฮ้ยลืมเปิดลืมเปิด เอ เอฟ เค มันจะมาได้ไงวะเนี่ย
เนี่ยหมาเห็นแพโจรสลัดอยู่ใกล้ๆแต่หมาเปิด เอ เอฟ เค อยู่ทุกคนมันสามารถเปิด เอ เอฟ เค ได้ด้วยนะคะโจรสลัดจะไม่มารังแกเรา
Oh no ฮัสกี้ oh no oh no คาโม toilet กำลังจะบุกบ้านฉันก่อนอื่นฉันต้องขอเสริมสร้างอาวุธสุดแข็งแกร่งกันเลยนี่ปืนเร็วกันจัดไป สามพัน บาท
ว้าวหมาก็ยังไม่มีเลยอ่ะพี่เหรอ
นี่ปืนเร็วกันสุดหล่อเท่สีฟ้าหน้ายู่ซะด้วยก่อนอื่นเราต้องเรียกลูกกระจอกออกมาก่อนคนใหม่นี่เลยพี่ชายไปเป่าทำเป็ดให้หูมันชา husky ปืนเร็วกันแรงมาก
นี่หมาก็เพิ่งถอยมาพี่ล็อกหน้าตาเหมือนหมวกฟาโลเล็กน้อย
โนโถส้วมทหารนี่วางหนามไว้กับดักหนามมานี่แล้วก็เอาลูกกระจอกออกมาตีหน้ามันเอาตัวใหญ่ตัวเล็กเอาออกมาให้หมดเลย
ไม่รู้ไม่ชี้เก็บผัก
เออ
ทางนี้ชิลมากสงบสุขสุดยอด
เออ husky ฉันไม่ได้จะบอกแก
ว่าไงอะ
นี่มันระดับบอสนี่หว่าคาโม toilet ระดับบอสมันโผล่มั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะเนี่ยนี่มันยังหัววันอยู่เลยยังไม่ตอนเย็นเลยเนี่ย
ว้าวพี่ล็อกสู้สู้เจอบอสตั้งแต่ต้นเกม oh no มีบางอย่างกำลังมาหา husky
เจ husky จะเป็นฝ่ายชนะว้าวบอกแล้วบ้านฉันมาแขวแก้วใครจะมาลองดีต้องหงายเงิบ
นี่ไงพี่ล็อกคาโม toilet บอสมาหา husky เหมือนกันมาจะสร้างฐานทัพอันนี้ก่อนทันไหมอ่ะนี่เลย Speaker Man Factory โจมตีเข้าไป camera man ถือดาบฟันโถส้วมที่หน้าเหมือนพี่ล็อกซา
สุกับไอ husky
นี่เนี่ยจุดไฟเผาพื้นปิ้งย่างโถส้วมเย้ยตัวบิ๊กบึ้มต้องเจอตัวบิ๊กบึ้มพี่ล็อกตัวนี้หน้าเหมือนพี่ล็อกเลย
ไอแฟงทุกตัวจะหน้าเหมือนฉันไม่ได้เข้าใจไหม
ว้าวนี่ไงพี่ล็อก factory เขาปล่อย speaker man ออกมายิงปืนยิงโป้งยิงฟางลูกพี่สุดยอดเลยผลิตกองทัพออกมาโจมต
เอ้ยีฉันต้องมีบ้างแล้ว husky ฉันต้องมีทั้งสอง factory เลย
ว้าว easy พี่ล็อกบอสร่วงแบบง่ายดาย
ชนะแล้วเหรอโอ้โหว่องไวซะเหลือเกิน
เฮ้ยนี่เลยหมาจะสร้างกองทัพเพิ่มพี่ล็อกใส่ camera man เข้าไปด้วยโอ้พี่ล็อกมีไฟช็อตไฟดูดด้วยนะกลัว
ระวังมันจะช็อตหางตัวแกเองนะเว้ย
นี่เลยสร้างมันให้เต็มพื้นที่เต็มอัตราลูกพี่เมื่อไหร่เราจะเจอกันสักที
อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งฉันบอกแล้วไง
ฮือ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 
Two hours later.
เจ๊ในที่สุดเราก็มาเจอกันแล้วลูกพี่
ว้าว husky นี่นะเหรอบ้านแกว้าวเต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืชเต็มไปหมดเลย
พระอาทิตย์ขึ้นพอดีพี่ล็อกหล่อเทหมอ
เออของฉันมันยังพระอาจารย์อยู่เลย
เวลาเรามันไม่ตรงกันเหรอพี่ล็อก
นั่นน่ะสิ husky แกอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรวะเนี่ย
เออเซิร์ฟเวอร์พระเอกพี่ล็อก
แล้วแล้วของฉันน่ะ
เซิร์ฟเวอร์พระรอง
husky จะมีคำถาม
ถามว่าอะไรอะ
เมล็ดพันธุ์อะไรเลื่อนที่สุดในโลก
เมล็ดทานตะวันไงฮะเหยียบแล้วลื่นปืนปาด
ไม่ใช่
อะไรอะ
เมล็ดพืช
เฮ้อ
และอะไรมีค่ามากกว่าเมล็ดพันธุ์
เมล็ดหมื่น
ไอ้ husky อย่าอย่ารู้เยอะได้ไหม
เฮ้ยหมาแสนรู้ไงอ่ะ
<laughs> ไปติดรู้เยอะจะแล้ว
ลูกพี่หมามีอะไรจะโชว์พี่ล็อกด้วยตรงเนี้ยหมามีป้อมปืนมากมายหลากหลายแบบแล้วใช่ไหมอ่ะ
จากเพราะคนเก่ง
factory สร้างพี่ชาย camera man กับ speaker man ก็มีแต่แบบหมาขี้เกียจมาไล่เก็บผักผลไม้เองแล้วอ่ะพี่ล็อก
เอามันมีทางอื่นด้วยเหรอ
นี่เลยหมาจะเรียกผึ้งเก็บเกี่ยวออกมา
แล้วก็ทำอะไรได้วะ
เขาจะช่วยเก็บเกี่ยวให้เราไงอ่ะ
โยสุดยอดเพิ่งติดเจ็ต husky สุดยอดไปเลยเขาไปเกี่ยวแครอทเกี่ยวเมล็ดพืชให้แกหมดเลยอะ
ดูสิขยันทำมาหากินมากเลยขยันกว่าพี่ล็อกอีก
เฮ้ย ไอ้ husky
พี่ล็อกหน้าตาเขาหล่อเท่ด้วยเหมือนหุ่นกันดั้ม
สุดยอดไปเลยฉันอยากมีบ้าง husky มันราคาเท่าไหร่เชียว
ห้าร้อยเพชรเหรอ
อ๋อแล้วไป ห้าร้อยเพชร <laughs> ไม่มีตังค์วะ
husky เพิ่งเติมไปเมื่อกี้หมดตูดแล้วเจ๊เจ๊ตกกระโหลกแน่นอนพี่ล็อก
เติมทุกเกมแล้วนะเดี๋ยวนี้เราอะ
คือ
เอ้ย husky ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเสริมแกร่วเกาะของฉันอีกสักหน่อยนึงอะ
ลูกพี่จะซื้อตัวไหนเพิ่ม
นี่มันมีตัวละครมาใหม่ตั้งหลายตัวมี speaker ที่มีเฮลิคอปเตอร์อยู่บนหัวแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ Scientist Cameraman แล้วก็มีนินจา Cameraman แน่นอนว่าฉันจะต้องเลือกนินจาอยู่แล้ว
ว้าวตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะพี่ล็อก
สามร้อยเพชรนี่เรียบร้อยชิงชง
เย้ยพี่ล็อกหมาเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอ่ะ
สมปูบัติ
เฮ้ยเนาะ
มันต้องเป็นของฮัสกี
ไอ้แฟร์
้
ทำไมมาเรียกตอนนี้ไม่ไม่เรียกพร้อมกันเรียกตอนที่แกออกตัวไปแล้วยิ้มมันไม่แฟร์เลย
อาฮะสมบัติของฮัสกี
no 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 ขอเก็บด้วยขอเก็บด้วย
้ สิบห้าเพชรแน่
เฮ้ยมันบอกว่ามีคนเคลมไปแล้ว
husky ไงเอาไปต่อหน้าต่อตาเลยพี่ล็อก
<laughs> husky เขานี่แหละ <laughs>
เย้ยนั่นมันสมบัติอันใหญ่ยักษ์
สมบัติกล่องม่วงแต่ไม่ง่วงนะจ๊ะนี่ Treasure Chest สำหรับ Legendary ได้เท่าไหร่เซลว่าห้าร้อยห้าสิบเพชรมาล่วง
ว้าวสุดยอดพี่ล็อกได้เยอะมากเลยอ่ะ
แน่นอนเออ husky แล้วนี่มันอะไรเนี่ยเกาะกะโหลกไหนลองเข้าไปใกล้หน่อยสิ
มาก็เห็นพี่ล็อกลองแต่เลยอ่ะเพื่อของดีพี่ล็อกชอบ
แต่สัญลักษณ์นี่มันเป็น monster ไม่ใช่เหรอ husky มันเป็นโจรสลัดผักสลัดไก่มันจะต้องมาบุกเราแบบ
เกม bug อะพี่ล็อก ทุกคนนะตอนนี้เกมมัน bug อะโจรสลัดไม่มาตีเราอะเราเหงามากเลยอะพี่ล็อกสงสัยเราต้องออกเข้าใหม่
เออแล้วเราต้องมาตามหากันแบบนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยเหรอ
ใช่อะ เข้าเกมมาใหม่แล้วพี่ล็อกอยู่ไหนอะ
โอ้โหพอรีเกมแล้วอยู่คนละที่เลย husky อยู่คนละทวีปเลยเนี่ย
นู่นคือพี่ล็อกเหรอ
ใช่เป็นจุดเล็กๆมันมดเนี่ย
งั้นระหว่างทางที่หมาไปหาพี่ล็อกมาช้อปปิ้งก่อนละกัน
ระหว่างที่แกช้อปปิ้ง oh no โจรสลัดผักมันจะมาบุกบ้านฉันอีกแล้ว
เอ้ยดีออกพี่ล็อกนานๆทีในที่สุดเขาก็มาเมื่อกี้ลูกพี่ชิงฉุงตัวไหนไปอะนินจาเหรอ
นินจาแบบ epic ตัวส้มๆเลย husky นี่ฉันจะโชว์ลำแสงให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างในห้าวิต่อไป
งั้นหมาซื้อลำโพงเฮลิคอปเตอร์
ไอตัวนั้นก็ดูดีนะเอาละ husky ฉันจะปล่อยเขาออกมาแล้วเตรียมตัวพบกับนินจาถือที่ดูดซ่วมนี่สามตัวว้าวเขาบินได้ด้วย husky ว้าวสุดยอด
หมาอยากเห็นบ้างอะหมาไม่เห็นนะพี่หรอก
husky บอกเลยว่าหล่อเท่ติด jetpack บินเอาที่ดูดซ่วมไปตีกระบาลโถส้วมอีกทีหนึ่ง
โอ้โหโจรสลัดกำลังมาหา husky เหมือนกันหมาจะได้ทดลองดูพี่ชายเฮลิคอปเตอร์แล้วพี่หรอก
จัดไปลุย husky ฉันกำลังจะเคลื่อนที่ไปหาแกแบบตูด ตูด ตูด
พี่ล็อกโจรสลัดเลเวลสิบสี่แต่ว่ามัน weak มันอ่อนแอ
เหมือนแกเลย husky
เหมือนพี่เหรอ
เฮ้ย
นี่เลยเดี๋ยว husky จะโชว์พี่ชาย speaker เฮลิคอปเตอร์ให้ทุกคนดู
เฮ้ยเขาต้องบินได้นะไม่งั้นมันจะไม่ตรงปกนะ
นั่นสิฮะเขาเป็นเฮลิคอปเตอร์เขาต้องบินได้นี่เลยโอ้โหตัวบิ๊กบึ้มพี่ล็อกว้าวเขาบินได้แล้วเขาก็เปิดเพลงหมอลำใส่ปีศาจด้วยพี่ล็อก
หมอลำซิ่งไงปีศาจแดนไปเลยให้หูหนวกไปเลย
ว้าวโรงงานผลิต camera man ออกมาจำนวนมากพี่ล็อกนินเนี่ยเอา camera man ไปอีกสามตัวโอ้โหพี่ล็อกพี่ชาย
ว่าไง
Helicopter Speaker เขารวมร่างกับ Titan Speaker น่ากลัวมาก
ไอ้ฮัสกี้อย่าพูดมันออกมานะไม่ต้องเลยนะ
น่ากลัวเหมือนพี่เหรอ ว้าวชนะอย่างรวดเร็วพี่ล็อกหมาแขวแก้วบ้า
ไอ้แฟรงค์ฉันว่าเกมเนี้ยไม่มีอะไรยากไปกว่าการเคลื่อนที่เข้าหากันแล้ว <laughs> ใช้เวลาเป็นปีเลย
นั่นเจีย นานนมจนง่วงนอนนั่งดูผึ้งเก็บแครอทดีกว่าพี่ล็อก
หน่อยได้ฉันจะไม่มีพึ่งเก็บผัก
ลูกพี่หมามีอะไรบอกด้วย
อะไรจะขิงอะไรอีกอะ
เพชรหมายังเหลือหมาจะซื้อ Scientist อีกตัว
โหมันขิงโอ้จะโดนโจรสลัดผักบุกอีกแล้ว
นี่เลยหมดตูนแล้วเพชร bye bye มาซื้อ Scientist มาแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่า Scientist Cameraman เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน
husky ปกติตัวนี้เขาจะฮีลเพื่อนได้ด้วยนะ
เขาอาจจะรักษาเพื่อนเป็นหมู่คณะก็ได้
แล้วเขาจะรักษาอาการติงต้องของแกได้ไหมวะ
เฮ้ยไม่ต้องรักษาสกี้นายหรอก รักษาโรคผิวหนังดีกว่าฮัสกี้คันตูดขนร่วงหมดแล้ว
ก็อาบน้ำก็พอ husky อาบน้ำก็หายแล้ว
ลูกพี่หมาเจออะไรก็ไม่รู้ question mark สีแดงตรงนั้น
อย่าบอกนะว่าเป็นสมบัติ
หมากำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้ไปดูหมาอยากได้แบบพี่ล็อกบ้างอะมันร่ำรวย
ร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยนะร่ำรวยซื้อตัวเดียวก็หมดแล้ว
ว้าวเป็นโจรสลัดพี่ล็อก
ยินดีด้วย
ทำไมฮัสกี้ไม่เห็นดวงดีเหมือนพี่ล็อกเลยอะ
หมาขี้กากขี้เกลือเอ้ยโถ
นี่เลยเดี๋ยวฮัสกี้จะถือโอกาสรีวิว camera man ที่เป็น Scientist ให้ดูนี่เลยพ่อหนุ่มชุดขาวออกไป ว้าวเขายิงปืนเลเซอร์หล่อเท่มากพี่ล็อก
จะอยากเห็นบ้าง
นินเนี่ยทุกตัวออกไปออกไปให้หมดเลยโอ้โหไทยมุงพี่ล็อก
รู้ได้ไงก็อาจจะเป็นคนชาติอื่นก็ได้
ชุลมุนจุลโจรแบบนี้มีแต่คนไทยพี่ล็อก
<laughs>
โอ้ปืนอันนี้ก็ปล่อยเลเซอร์สุดแสนจะแข็งแกร่งตอนนี้ทีวีป้อมปืนทีวีของฮัสกี้เลเวลสี่แล้วโจมตีรุนแรงมากอ้าวเขาเขาล่วงไปแล้วอ่ะพี่ล็อก
ว่องไวเสียเหลือเกิน
นินนะยิงปืนเข้าไปโอ้โหเหมือนหน่วยปราบเอเลี่ยนเลยพี่ล็อกปืนเลเซอร์ของ Scientist Cameraman หล่อเท่มาก
โหอย่าพูดเดี๋ยวอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้
แต่มันดูอ่อนดอยมากเลยอะพี่ล็อก
สรุปมันดีหรือมันไม่ดี
ตบแตกแตกเป็นชิ้นๆกันหมดแล้วพี่ล็อก
หมายถึงศัตรูใช่ไหม
หมายถึงลูกกระจอกผมเนี่ยเป็นก้อนขี้หมาหมดแล้ว
<laughs>
เจ๊ชนะแล้วได้แค่สิบสองเพชรเอง
เฮ้ยก็ยังดีได้ตั้งสิบสองเพชร
ลูกพี่หมาเห็นลูกพี่อยู่ไกลๆ
เฮ้ยฉันก็เห็นแกแล้วฮัสกี้ฉันขอกำลาบไอ้โจรสลัดผักนี่ก่อนเฮ้ยตีให้นายยูบูบี้จงหูแตกตายเปิดลำโพงอัดหูมาเลยพี่ชายไททัน tv man
ว้าวพี่ล็อกฮัสกี้ใส่ลูกกระจอกได้ตั้งห้าช่องแล้ว
เออฉันก็ใส่ได้ห้าช่องเจ๊เรียบร้อยฮัสกี้ว้าวได้ตัวพิเศษมาด้วยเออตัวเดิมนั่นแหละแต่เป็นระดับ epic
หมามีความลับบอกพี่เหรอหมาใส่สี่ช่องมาตลอดเลยหมาเพิ่งรู้ว่ามันใส่ได้ห้าช่อง
โถฮัสสงสารที่นากี้ไม่รู้พรุ่งนี้ไปเลยล่ะ
เฮ้อ ลูกพี่มีโจรสลัดมาพร้อมทักทาย husky อีกแล้ว
เออฉันก็งานเข้าเหมือนกันเป็นระดับ elite เลย husky
ของหมาเป็น common เอง
เขากำลังตบตีกับที่บ้านฉันอยู่เลยโอ้โหนี่ปืนปืนชาร์จพลังจูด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 
นี่เลยหมาจะเอาตัวใหม่สองตัวออกมาต่อสู้นินใน speaker Helicopter กับ Scientist camera man
เจ๊จะชนะแล้วได้กำแพงซีเมนต์อะไรมาด้วยคอนกรีต
ว้าวพี่ล็อก Scientist ตัวเย่อย่างรวดเร็วเลยอะ
อ้าวดี husky ฉันค้นพบกับแกจนได้แต่เราก็หากันจนเจอ
เฮ้ยพี่ชายเฮลิคอปเตอร์ก็ยังอยู่พี่ล็อกสุดยอดเลยเราใช้แค่สองตัวเอง
เราเหรอฉันไม่มีตัวนั้น
เออผมใช้แค่สองตัวเองบวกกับกองทัพที่ออกมาจากโรงงานแบบนี้นับสองตัวไหมอะพี่เหรอ
สองตัวบวกกับอีกสิบไง
สองบวกสิบเก้าอะเย้พี่ล็อกในที่สุดเราก็เจอกัน
อดี husky
ดีอะพี่เหรอไว้บ้านพี่ล็อกไม่เป็นระเบียบเลย
เฮ้ย ไม่เป็นระเบียบไงนี่มันเป็นกองยานรบแบบว่า Battlefleet Starship Trooper อะไรอย่างเงี้ยรู้จักปะ
นี่บ้าน husky แบ่งสัดส่วนเป็นระเบียบมีส่วนหน่วยรบกับส่วนหน่วยปลูกผักแล้วก็ส่วนควบคุมในหมาจะโอ้โหพี่ล็อกว่ายน้ำมาเลยเหรอ
เอออยากดูบ้านแก
พี่ล็อกมีคนจะเข้าทางหลังบ้านพี่ล็อกนั่นนะ
เอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> งานเข้าอีกแล้ว
ลูกกูพี่นี่มันอะไรมาลุมมาตุ้ม meeting โจรสลัดเหรอพี่ล็อก
โอ้โหระดับ elite ทั้งนั้นเลย husky ตึงๆแบบตึงๆหน้าไปเลย
ดูดิเขามาจอดอะไรกันเต็มไปหมดเลยทั้งมาบวก husky มาบวกพี่ล็อกปนกันมั่วไปหมดแล้วเหรอ
บวกบวกลบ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 บวกบวกเนี่ย
นี่มัน reunion คืนสู่เหย้าโจรสลัดเหรอ
<laughs>
เจ husky ปราบได้แล้วพี่ล็อกมาเขียวเขียวหมอ
เฮ้ยฉันกำลังใช้ท่าพิเศษอยู่ฮ่าฮ่า นี่หูแตกไปซะหูชาไปซะ
ลูกพี่มาเห็นไกลๆเขาจะมาอีกแล้วเขามาร่วมสังสรรค์อีกแล้วพี่หรอก
<laughs> โอ้ husky พอไม่ได้เปิด เอ เอฟ เค ที่นี่มาก็ไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว
ก็พี่ล็อกก็เมื่อกี้ไปบ่นว่าเขาไม่ยอมมาสักทีดูดิเขามากันเป็นบุฟเฟ่เลยพี่ล็อก นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบให้หมากับลูกพี่มาสร้างแพสร้างบ้านสร้างเกาะเอาชีวิตรอดกลางน้ำกับปีศาจโถส้วมกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าว้าว elite level สิบหกพี่ล็อกมันหนีดีกว่า bye bye
เก็บผักต่อดีกว่า
ขยับก่อนหนี bye bye
เขาจะมาทำอะไรบ้านแกนี่นี่มันโอ๊ยบ้านฉันอยู่โน่น